โอ้ย
ผู้ใดอ่ะ
ลูกเอาข่อยนี่เป็นเมียเจ้าอันนี้เป็นลูกเจ้า
ผู้ใด เจ้าเมีย
เจ้าได้กับข่อยเอากันมาแล้วก็ออกปากกันนี่มา
เจ้าไหนเมียข่อย
แม่นแล้ว
เออ เออ
เออ
เออ
มาเขียวขาดเถอะ
เออ ให้คอยถามเจ้าแน่
ว่าได้เจ้า
ผู้ให้ให้คือเจ้านี่หันใจอิ่มอยู่ติ
เอากระคนนะมันก็อิ่มแล้วเนาะ
บ่ นางเขาไปถวยพ้นนี่มันสีบบูดก็มองเลยตี โอ้ผู้ให้ได้ใจอีหลีว่ะ
บัดดอยบัดได้ข่อยไม่ไม่นั่นนะ เมื่อคืนนี่ข่อยหายใจน้ำกับบัดทันบัดทันบัดทัน
ยังเหรอ
เว้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเบ้าพื้นดอกสามชั่วโมงพุ่นน่ะ
ปาด คอยเฮ็ดเจ้านี่ตี
เจ้าเมาขึ้นแจงบ่ได้
ปากแดกเอ้ย
มามาหาลูกเออลูกมันสิได้เป็นฟังเป็นฝาแล้ว
พี่น้องไทยดอนสามเผา จะว่าหน้าตาคอยกับลูกคือกันบ่หลอกกันบ่
เขา ให้เคยเว้านี่เด้อ
เออ
จากใจจริงเลยเด้อ
เออ
มองได้
อ้าวแสดงว่าบักนี้ลูกคนข้างบ้านนี่บ่
ลูกเจ้านั่นแหละไปไปไปเตรียมการอย่างนั้นเอ
ไป
อไปบ้านเจ้าสาวต่อ
เอ้ย ดีใจน้ำลูกชายเด้อเว้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาฟังหมอร้องหมอร้องหมอลำมากับแฟนหรือพ่องามขมามาฟังหมอลำอ๋อหำมานำบอ
โอ้ยเอาผัวมาดับบาสตะลูก
นึกว่าว่าถือกับแม่
มาถีกเอาไหมลูกเอาไหม
เอาปพรหรือว่าคุณตำรวจวันนี้มาตรวจรักษาความปลอดภัยบทที่กันจากไปหลีอยู่ใส่รักษาความปลอดภัยอีหลีตัวดี
โอ้ยความปลอดภัยอยู่ใส่ปกติจุหันละสอหอตำรวจป้อต้องเป็นห่วงเพิ่นดอกลูก
กำทางนี้แม่นผู้บ่าวผู้แพ้วมาลำมาแล้วเสียผู้แท้มือแรงพวกข้าขาวผมยาวๆปากแดงๆพวกข้าขาวผมยาวๆปากแดงๆฮอดยามมือแรงสิจอบบังไตกับวงพันนะ
อิหยังก่อ
ผู้บ่าวโซกันอยู่หลังห่านวังแรงนี่แม่
อโสวาจังไหนลูก
มือแรงนี่หลักกูสิพามึงไปเบิ่งหีแดนเซอร์คำผุนรวมมิตร
ว้าย โอ้ยคือบอกจังสันลูกระวังเนี่ยระวังตัวได้ลูกเด้อ
เป็นตาหนายยังว่าแม่หอดเวลายามทำการแสดงแดนเซอร์หลายแห้งลังออกมาหลายลายสู้ผู้บ่าวเพิ่นกะสวนกันไป สู้ผู้บ่าวเพิ่นกะสวนกันไปจวบเบิ่งใต้กับโพงไผ่
เขาเห็นหยังบ้าล่ะลูก
มีหีจะโค่นบอล่ะพี่
ว้า คือว่าจังสารคือว่าจังสัน
สำนันมาพ่อได้แม่โซกันได้ยังวาง
โสว่าจังไหนอีกลูก
ฟังเด้อพี่น้องเป็นแต่สั่งคือหยังนี่ยังวาง เอาสิได้ก็เอามาอย่าลีล่าหลาย มักสาวคู่ โอ้ได้ค่ะเดี๋ยวสิร้องไห้มื้อเศร้าพุ่นละ
ไป ไปน้ำหาเอาเด้ออยู่โรงเรียนผล
เขาโซกันแม่
โสว่าจังไหนลูก
เด็ดเสือพวกนี้มีแต่อีหีนูนนูนเด็ดเสือพวกนี้มีแต่อีหีนูนนูนหีสดสดตุนตุนมีหอดหียาวตัวนี้ที่สองกระบอกที่สามเป็นหีกะมีเด้อที่สองกระบอกที่สามเป็นหีกะมีล้างสะเบิงดีดี
เขาเห็นหนังอีกบ้าล่ะลูก
เสียนหีมีไข่
หีจังไหนสิมีใครลูก
หียุคใหม่ยุคพัฒนาหียุคไฮเทค
ว่าจังสั้นติลูก
ทำเนี้ย ขออภัยคณะท่านเจ้าภาพว่าไม่มีแต่คำหยาบเวลาขอโทษหลายๆทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้อทั้งเกน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายของผมผมยาวกะหลาย
เขาเป็นอย่างกันอีก
แลนใหม่ทวนทวน
สร้างเขาถอดเลี้ยงหมู่นั้นเป็นสิ่งธรรมดาดอกลูก
สมัยนี้นะง่องมากเลยแม่ ผมสั่นเป็นเมียแม่ผมยาวเป็นผัวเดาทวนทวน
ว่าจะบอกไปหลายยังไงเพน
เมาเหรอมวนขอเพียงป๋าเมียมาเลยเมาเหรอมวนขอเพียงป๋าเมียมาเลยขอจากกระเทยมาไม่ผู้ใส่ของใหญ่สุอย่าบอกแต่เขาป๋าเมียมาไล่เด้อสุอย่าบอกแต่เขาป๋าเมียมาไล่มีแต่อีสันใหญ่ๆ
เขาเป็นอย่างกันอีกลูก
แต่ไผเป็นผัวเป็นเมีย
สร้างเขามันเป็นน้ำยุคน้ำสมัยดอกลูก
ข่อยละเบียเบียซะนี่บ้านนี้ข่อยละเบียเบียกระเทยบ้านนี้ว่าแต่ผู้ใส่อยากสิคือตีนั่นตีนี่อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีเด้ออ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีระวังผู้ใส่สมัยนี้นะคะ
เขาเป็นอย่างกันอีกลูก
เขาที่สี่กันเอง
ว้าย โอ้ยว่าไปตัวถีบตัวเดียนลูกก็ได้
เขาเบาแท่งใจดำบนทฤษฎีละแม่มาสามเผากระเทยหลายหลาย
ว่าจังสั้นตี สู่ซุ่มเฮาได้บ่ล่ะ
ซุมเฮาอันว่าต้องเว้าถึงมันบ่เป็นสมาชิกธรรมดาฟาร์มกระเทย คุณแม่ค่ะดีอกดีใจค่ะ
อากาศจังหวัดน่ะต้นลูก
น้องสาวสิได้ผัวน้องสาวจะได้จังหีเขี้ยวได้แม่
จะมาจังสารจะอายเพิ่น
เอาว่า
น้องสิได้แต่งงานแต่งกับว่ามันแต่งกับคนธรรมดาได้เดี๋ยวนี้
เอาพอแต่งกับคนธรรมดาแต่งกับไผ่สันแม่
โอ้ยแต่งกับลูกชายพ่อผู้ใหญ่ตัว มาแล้วมาแล้วเก็บเงียบเก็บตัวลูก
มาบ่ปิดแต่ยังเสียเสียง มามาขบวนเข้าไปบ้านเจ้าสาวลูกมา
ไม่แห่ขันหมากน้ำกัน ฟังทั้งนี้ว่างเยอะอย่าไปขอน กันไรข้างนั้น
ว่า
แถวนี้ดีไหมแม่
ดนตรีคือมวนแต่เอาไม่ดองกับมาเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา
ไปเอาดีแต่ลูกเคยคอย
เป็นตาไนายคักอุ้ยไป้เด้าใส่เขาทวนทวนอยู่
โอ ย เท่ามาเท่าโอ้ย
สวะโอ้ย แม่
เอา
จะไปเว่าน้ำอยู่แม่ตัวอี
โอ้ย
เนี่ย
หยังน่ะนะ
โอ้ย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 
เบิ่งพอมึงด้วยล่ะโอ้
โอ้ยโอ้ยปาฏิโตทิทั้งพ่อผู้ใหญ่
เนาะ
ยังไม่ได้
เจ้าคือมาในสภาพนี่แล้วมันโอ้ยสิบกับบ่พูด โอ้ยสายหักกับบ่ถือ
โอ้ยเนาะ
เอาแล้วเอาเสียเขาในเอาค่อยออกนอกนะแม่
โอ้ย
เออวัดดีดอง
เออเอาไว้หันละ
ว่า
งานเจ้าของจะเปลี่ยนคือเห็ดจังสี
อ๋อข้อยก็ดี
โอ้ ยบ่ไหวเกียรติเจ้าของได้เนาะพ่อผู้ใหญ่เจ้าแหม
โอ้ข้อยก็ดีอกดีใจดองลูกมันจะได้เป็นฟังเป็นฝา
โอ้ยดีก็ดีโพดดีโพดเด้อ
เออ
ปันอีกอย่างหนึ่งข้อยสิได้เป็นดองกับเจ้า
เอ้ย
ข้อยสิได้มาอยู่ใกล้ๆเจ้าจังสินะ
เอาอย่าจับ
ว้าย
เอา โอ้มือนี้มีหอดดมมัน
โอ้ ย ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่แปดมือแปดปีที่ไล่มือ
เอา
จะจะเป็นคนตื่นเต้นเนาะบอกกับว่าถือ
ว่ามีแห้งกับว่าป่านี้ไผ่
เรามือไหล
เอาหัวที่เตียง
พ่อใจดี
เท้า
เนี่ย
เจ้าคือเริ่มข่อยแท้
เอาข้อยบ่
ออกหน้าออกตาเนาะแม่ดองมาหัวกันไม่ไม่หม
ข้อยบ่เคยลืมเจ้าจักเทื่อดอก
ี ให้ข่อยไหวแม่ดองน้ำแน่
อืมเฒ่าในใจเสมอ
ตัดตอบอยู่เมาอยู่ซื่อๆแม่ดองสวัสดีจ้า
ปฏิจาคุณยาย
เอาเคลียร์เลยไปเลย
ใจใหญ่
อากยายต้นนั้นเมีย
ข้อยเตะปากดองจักบาทซะบ่
โอ้ ยไปจังสัน
เมียข่อยดองเจ้านี่น่ะ
จ้า
เอาเมียเจ้าตีนั่นน่ะ
เอ
เมียจ้าเมีย
อ
พอ หัว
เดี๋ยว เสียงหัวมัน ข่อยซื้อจักซ่าว่าไปดึกถิ่มเนี่ยวะ
ชื่อบ่ได้ขายบ่ได้
เนี่ย
เออ อะไรนะ ลูกชายไปคุยกับเขาสิลูกแม่ฟังภาษาลาวไม่ออก
เท่าดอง
จ้า
อยากมาพี่
ว่าจังไหน
เท่าปานนี้ติเมียพอผู้ใหญ่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ทันได้เฒ่าดอกค่ะรอดสิสิสิได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
ว่าท่านเฒ่าจังได้เขียวบ่มีจักเหลี่ยมดอกเมีย
โอ้ยอันนี้เอาไปฝากธนาคารไว้จ้า
เออดองดองดอง
ไม่หยัง
ข่อยกำลังคิดออกข่อยถามเจ้าเนี่ยว่า
ถามหยัง
แขกที่บ้านเจ้าคือจังมุนีออกจากเฮือนจากซ่านแต่ว่า
เออ
เอา
เขาว่าเจ้าเฮ็ดเขาเขาเสียบเสียบแม่นบ่
พี่น้องสามภาค
โอ้ยเพิ่นสิหนีจังไหนเพิ่นกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาบ้านข่อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
เออ
เออ
เจ้าเฮ็ดจังไหนจะเฮ็ดกับเขาแซ่บแท้ดอง
เคล็ดสลับ เคล็ดลับเคล็ดลับ
เอาไปแซ่บใจได้ก็ใช้น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ผุนตัว ใช้หอดลาบงัวนัวไปหอดตับบักฮุง พอลุงซิมแซ่บไปหอดเมป้า เมอาซิมแซ่บไปหอดพี่นางผุน
เทใส่มันก็ลงหัวเทใส่ผัวก็ค่อยใหญ่
ป้าทงหยังพอพ่อใหญ่เนี่ย
ถงใส่เนี่ย
เจ้ามาเตรียมพร้อมกับแท้
ทงใส่เนี่ย
เออ
โอ้ยข่อยสั่งมาสิบโลสิบเบิดสตี
อ่าขอมัดปากกันได้เด้อ
โอ้
บ่ต้องหัด
ยเปลี่ยนป่าเปลี่ยนเปลี่ยนข่อยแท้
ไม่เท่า
เอ้ย
ไปลืมบอกเจ้า
เอียง
อันอันเนื้อได้มาแล้วเนี่ย
เออ
เพียกับเลือดจะลืมเด้อแต่ว่าจะใส่ร่วมกันในคนเตรียมส่งมาให้
เออเออ เ
หยังอีกพ่อผู้ใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทงหยังอีก
ถงใส่เลียดกับเพีย จะเสียร่วมกันใส่เนี่ยเด้อแม่บ้านข่อยกินบ่ได้
โอ้ยจะเช็ดอะไรข่อยทุกอีหลีตีเนี่ย
เอาทุกจังไดเงินค่าดองเต็มเป่า
อยู่แม่บ่อื่นค่าดองไร
ว้าวเท่าเอียงอีก
อันนี้เรื่องสำคัญ
เนี่ย
บอกไม่ดองนะ
เนี่ย
ลูกบ้านตาเฮาถ่ายอยู่
เออ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
โอ้
เดี๋ยวขอจบก่อน
เออ มันแสบผู้ดังแต่ว่า
มันเป็นบ่นั่นบ่เท่า
ป้า เอาหอดถงปุ๋ยมาใส่ขวดตีเนี่ย
ใส่ขวดจังไดใส่เครื่องดื่ม
ฮะ
ลูกบ้านคอยผู้กลางเต็นท์ พอไปท้าย
เออ
ก็พยพัง
เออ
เพิ่นบอกว่าเอาเหล่าขาวเด้อ
เออ
แต่ว่าโอ้กับโอนเอาเบียร์สร้าง และอีกผู้หนึง
ผู้ใดแล้ว
ลืมบ่ได้ เอาเหล่าขาวใส่คอยพ่อไหม
โอ้ยหาสุกมึงเอ้ยเอาสุดยางสุดเดียวเอาของไว้ดีละท่านมันเหลียจังเอา
ป้าเด็กที่ลูกสาวคอย
โอ้ย
บ่แม่น
พ่อไม่ลูกไพ่บ่
พี่สาวได้นี่นะพี่สาว
อันนี้พี่สาว
น้องสาวนี่บ่ต้องห่วงผู้งามตัวเล็ก
ว้าวดองคอยยังเห็นลูกไผ่คอย
ๆตัวน้อยๆงามคือหยังนี่ได้พออยากเห็นหรอบ่
เอออยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้ว
อ่าเอื่อยยังงามขนาดนี้
เออ
จัง ว่าที่มึงล่ะ
บ่แม่นข่อยตั้งย่องคันบ่ดีบ่ได้ผัวบ่ข่อยลา
มันคือบ่ไปโรงเรียน
ลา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  ลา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 
มาแล้วบ่ มาที่บ่ลูกไพ่ เอ็กเอ็กแอล
ลบเลยค่ะลบค่ะ
เป็นหยังล่ะ อ่ะก็คงจะเขาเต้นเต้นดิ แขกเขาก็เต้นทั้งสี่
นึกว่าล่มบ้าหมู
อีปัตตนาย อีปัตตนาย ดนตรีกันนาย หมอลำกันนาย คนเบิ่งกัน
เบาดีๆนะลูก คนเบิ่งเป็นหยังล่ะ
หน้าตาดีค่ะ
โอ้ยรอดไป
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะอ้อย
เอา
มาเด้อ เป็นใบสีแดงๆขึ้นไป
มาเด้อ เดี๋ยวเท้า
หากินใส่มึงเอ้ย
คนท่านได้สู้ขวัญอยู่เท้า
อ่ะมาเสียมาสับหัวมึงตี
ที่ให้หรือไม่
สิได้อยู่สาวคู่ไปนั่นบอกอยู่โรงเรียนกันตั้งมา
จ้า
ได้ผู้เดียวนั่นบอกเพื่อจังไหน
คอยเห็นกับแล้วกำไรใบอยู่ไหนล่ะไม่ดอก
ว่า
ปูจะได้คือเมาคือหมาเถอะ ปูมึงกับโม่หมานะกูเบิ่งเย็น แม่คะ
เออ
แหม
ไผอีกล่ะ
ขออนุญาตด้วยจ้าหมอลำเล่นอยู่อยากขี่รถผ่านหนา
งานแต่งลูกไส้คอยเด้อ
จ้า
อย่ามาขี่รถเร็วเขาเร็ว
จ้าจ้าอันตรายจ้าบดีบดีเออ อีหละ
เออเออดีรักว่าสาวคู่
โอ้ยว่าที่ลูกไพ่ บอก บอกข้าเจ้าในโลก
ไป ได้ลอยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้าบอกข้าเจ้าแน่เหลืออีกสี่คนเด้อ
เป็นแต่ได้ง่ายป่ะคุณพี่ ขันเจ้าว่าให้คอยตอนนี้เขาลงไปขายหีได้หลายกว่านี้ไม่ได้คอยยีบอก
โอ้ย หีเขาก็ซื้อแต่หีคนเราก็ซื้อหีหมูดอกสาว
ว่าให้คอยกับว่าเอาเพื่อกันเหรอ
โอ้ยกูแล้วว่ากูสิลอยเอาอยู่เอง
แม่คะ
จ้า
เจ้าบ่าวหนูดิ
นี่
อย่าลืมไปเบิ้งหลา
อย่ามาไกลๆลูก แม่
ไม่ได้
ลูกแต่ว่ามันก็ซุปเป็นสันนิบาตปวดเศร้าไหมใช่แม่
ไอ้ตัวมันปวดเศร้าวันปวดมาตั้งเศร้าได้ดิ
เท้าเท้าซอยลูก
เขาซื้อดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวดองดอง ไม่ป่าตีดิ
แม่ป้าจะได้เจ้าสาวเนี่ย
เจ้าสาว
ลูก
ลูกไพ่คอยนะ
ถูกต้อง
เออ
โอ้ย
บักละ พอว่าเขากลับไปบ้าน ไปสะเดาคอหำตัวใหม่กันปะ
เจ้าก็บอกไปเนาะพ่อจะไปสะดอกพ่อหำจังไหนอ่ะนี่คอยคิดพ่อฮอดบาทเขานอนน้ำกันแล้วหัวนะ
คิดฮอดมองไหนลูก
โอ้ยบัดมานอนน้ำกันสิบ่คือเขียดเซิงกบนี่บัดดอ